คนโลภไม่เคยมีขอบเขต และคนโลภไม่เคยหยุดที่คำว่าพอ ในโลกใบนี้ มีคนมากมายที่เกิดขึ้นมา ไม่เคยมีอะไรเลย แต่ก็ใช้หัวใจที่ซื่อสัตย์และมือเปล่าๆ สร้างชีวิตขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ในขณะเดียวกัน ก็มีบางคนที่มีพร้อมทุกอย่าง แต่ยังอยากได้อีก ไม่ใช่เพราะขาด แต่เพราะโลภและไม่รู้จักพอ คนโลภมักไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี มองสิ่งของของคนอื่นดีกว่า มองโอกาสของคนอื่นน่าอิจฉากว่า จนลืมไปว่า สิ่งที่ตัวเองถืออยู่ ก็เป็นของมีค่า แต่เพราะใจไม่สงบ จึงไม่เคยมองเห็น พวกเขาแสวงหา ไม่ใช่เพื่ออยู่ได้ แต่เพื่อเหนือกว่า ไม่ใช่เพื่อแบ่งปัน แต่เพื่อกอบโกย ยิ่งได้มาก ยิ่งกลัวเสีย ยิ่งมีมาก ยิ่งอยากคว้า ชีวิตจึงเต็มไปด้วยการเอาเปรียบ หลอกลวง และใช้คำว่าฉลาด ปกปิดคำว่าเห็นแก่ตัว และเมื่อความโลภกัดกินหัวใจ ศีลธรรมก็ร่วงหล่น มิตรภาพกลายเป็นเครื่องมือ น้ำใจกลายเป็นช่องทาง ความดีของคนอื่น กลายเป็นเหยื่อให้เขาหาใช้ประโยชน์ น่าเศร้าที่คนโลภไม่เคยรู้ว่าสิ่งที่เขาตามหา มันไม่เคยเติมเต็ม เพราะความโลภเห็นบ่อน้ำที่ไม่มีก้น ตักเท่าไรก็ไม่เต็ม เทน้ำลงไปแค่ไหนก็หายไปหมด สุดท้าย ความโลภอาจได้ทุกอย่าง แต่สิ่งที่ไม่มีวันได้เลย คือความสุขที่แท้จริง เพราะจิตใจเขาไม่มีวันสงบ ไม่มีวันอิ่ม และเมื่อหมดประโยชน์จากคนอื่น เขาจะพบว่าตัวเองโดดเดี่ยว ในโลกที่เต็มไปด้วยของมีค่า แต่ไม่มีใครเห็นค่าในตัวเขาอีกแล้ว อย่ารอให้สูญเสีย แล้วเพิ่งเข้าใจว่าคนที่รู้จักพอ คือคนที่ร่ำรวยที่สุดในใจ และคนที่รู้คุณต่างหาก ที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ตลอดไป